สามธันวา พบกันที่วัดอู่ข้าวของเจ็ดนะครับกับทีมงาน สอนรามน้ำเพชร
ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย
และก็คืนวันที่หนึ่งมกราคมพี่น้องวัดรำพญานะครับ
ช่วยด้วย ใครก็ได้
เทพประธาน
นี่ครับปีห้าเก้าตอนรับปีห้าเก้าที่วัดรำพญาเฮ้ย
เฮ้ยน้องชายใจเย็นก่อน
พระรูปหล่อ
กูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงตายเหรอไอ้เบล ใครวะใครวะ
ช่วยฉันด้วยพระรูปหล่อ
จะเป็นใครอ่ะฮะ
ไม่ทีนะไอ้พวกนั้นมันเป็นคนร้ายฉันน่ะเป็นคนดีมันกำลังไล่ฆ่าฉันมาพระรูปหล่อ
ลบลบ
แกเป็นคนดีเหรอ
ใช่
แล้วทำไมโดนไล่ฆ่ามาล่ะคนดีอ่ะ
มีแค่นามว่ากษัตริย์เทพประธาน เป็นเจ้าแห่งแผ่นดินเสลภูมินคร
ผมเป็นประธานแห่งแต่ละภูมิเหรอ
เป็นเจ้า
เฮ้ยไอ้เจ้าเว้ย
เจ้าเจ้า
ทำไมจับไปแล้ว แต่ต้องขมมาเจ้าค่ะ
สามคม
ไม่เป็นไรยืนขึ้นเถอะ เรามีอยู่สามพี่น้อง
เออ
เราน่ะเป็นคนสุดท้องคนโตที่นำเสด็จพี่เทพราชคนที่สองมีชื่อเสด็จพี่เทพฤทธิ์ เสด็จพี่เทพฤทธิ์คอยกลั่นแกล้งเราใส่ร้ายเรา เสด็จพี่เทพราชจึงเนรเทศเราออกมานอกเมืองหลวง เราเดินทางมายังไม่ทันใดเลยก็มีพวกโจรมาดักฆ่าเราแล้ว
อ๋อ แล้วกระหม่อมฉันเอ่อขอออกความคิดเห็นว่าคนที่ จ้างไอ้พวกนี้มาเนี่ยอาจจะเป็น อาจจะเป็นองค์เทพฤทธิ์หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
อาจจะเป็นเสด็จพี่เทวดีก็ได้
แกทำอะไรวะ
ไม่ใช่ ต้องใช้แน่ๆเลยนี่ไงตอนนี้ผู้รูปหล่อช่วยฉันหน่อยนะ
ได้
เฮ้ยมึงรู้
มีคนเดียวสู้มันไม่ไหวหรอก
มึงรู้จักพวกมันไหมเนี่ย มึงยืนเข้าแถวกันทำไมเนี่ย
ไม่ต้องกลัว
เขาตัวสมาร์ทบอยไง รูปร่างแต่ละคนเอ้าไอ้น้อง คือมีเรื่องให้ช่วยพอดีเลยว่ะ
เรื่องอะไรพี่
คือเนี่ยไอเนี่ยไอชุดน้ำเงินเนี่ยมันเป็นคนร้าย
อืม
พวกกูเนี่ยห้าหกคนเนี่ยเป็นคนดีมาไล่ฆ่าพวกกูมาช่วยกูหน่อยเถอะ
โอ้โห นี่ห้าหกคนเจ็ดคนนี่ โดนเขาไล่ฆ่ามา
เออกูเป็นคนดีไงสู้มันไม่ได้มันเป็นคนร้าย
โอ้โหกัดกับหมาดีกว่าไหม ทำไมต้องใช้พวกเยอะขนาดนี้อะ
คือว่าง่ายๆอ่ะมึงจะช่วยกูหรือเปล่า
ไม่ช่วยหรอกมึงคนร้ายเขาคนดี
อ้าวมึงรู้ได้ไง
ก็เขาบอกกูว่าเขาคนดี
กูก็บอกมึงอยู่ว่ากูเป็นคนดีนี่ไง
มึงบอกที่หลังเขาไง
โง่โง่ไฟไฟโง่
ไง
ไอ้มึงจะช่วยกูไม่ช่วย
ไม่ไม่ช่วย
ไม่ช่วยมึงถอยไปเลยอ่ะ
โอ้โหนี่ยืนอย่างนี้กูต่อยหน้าหงายเลยเนี่ย
เดี๋ยวต่อยกูไงปุ๊บปั๊บเตะยื่นมือเตะนี่นี่นี่
เอาใหม่สอบไปดิ
จับปิดนี่หันเข้ามาเตะนี่ เตะ ปันนี่ง้างตบเตะนี่ ล็อกหลบนี่หันเตะนี่ ต่อยยื่นมือมานี่มาเอาไม้นี่ ตบวางนี่ ไอ้เพื่อนเราขอโทษ ทีหลบได้ง้างตบเตะ ที ปัดได้ง้างตบเตะเตะนี่
ตบไปที
หลบนี่เตะ
ฉันแพ้ทุกทางเลยอ่ะ
ไอ้บ้า
ไม่มีอะไรสู้ได้เลยอ่ะ
ปัญญาอ่อน
ฆ่าไม่ให้หมดเลย
ข้ามเลย
ขอฝากทีมงานของดวงแก้วด้วยครับพี่น้อง คืนวันที่สิบหกมกราคมวัดบึงคำอ้อนะครับพบกับทีมงานของดวงแก้วลุงท่าเรือ สิบหกมกราคม
ตัวแล้วลูกรอ
อ้าวเฮ้ย
อย่าทำไมอย่าทำไม
อ๋อไม่ทำไม่ทำ
ไอชุดพัน ชุดพันไปทุกคนต้องรานถอยครับ เอาครับ เฮ้ย เอาเหลือคนเดียวครับ เอาครับแล้ว
นี่รู้ทัน
ขอบใจมากนะพ่อลูกรอ ฝีมือดีหมดทุกคนเลยขอบใจมากที่ช่วยเราเทพทานเอาไว้
ค่ะ
ฝีมือดีมากเลยขอบใจมาก
นี่ไม่ได้เจ็ดวันเอ้ยเจ็ดวันที่รอตาย
มันว่าอะไร
มันบอกว่าพวกเราเนี่ยฝีมือดีกันจังเลยเนี่ย
มันพูดอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ขอบใจมากนะพ่อลูกหล่อช่วยช่วยเราไว้ถ้าหากว่าเราเทพประทานไม่ได้พ่อลูกหล่อช่วยเหลือเราไว้เนี่ยเราต้องตายแน่ๆเลย
โอ้พระองค์ท่านหม่อมฉันต้องขอบขอบใจพระองค์ท่านมากกว่าที่กระหม่อมฉันเนี่ยมาช่วยพระองค์ไว้
ยังไง ไม่สิเราต้องขอบใจแบบนี้มันถึงจะถูก
ไม่ถูก
ไม่ถูกเหรอ
เพราะว่าพระองค์ไม่ได้ใช้กระหม่อมฉันมาช่วยกระหม่อมฉันเสือกมาช่วยพระองค์เองเลย
นะเอาเป็นว่าเราเข้าใจแล้วกันนะ
เจ้าค่ะ
เออ ฝีมือดีชุดแดงชื่ออะไรเหรอ
ผมชื่อสมชายครับ
สมชาย
ผมบัญชาครับ
บัญชา
กระหม่อมฉันบันขวยพี่ครับ
ยังมีบันอีกเหรอ
มีบันน้องบัญชา
บัน
บันขวย
พันขวยชื่อนี้ลงต่ำนะ
บันขวย
อ่า เออแล้วนี่นี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อผงพระเจ้าค่ะ บันผง
มีด้วยเหรอ
มีบันด้วย
ไม่ไม่ใช่ขวยผง
ชื่ออะไรก็ไม่รู้
ชื่อผง เออแล้วมีงานทำกันแล้วหรือยัง
ยังเลย
ครับ
อยากจะเป็นทหารกันหรือเปล่า
อยากสิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับผมถามก่อน ไอเป็นทหารนี่ไม่ได้เงินเดือนหรือเปล่าครับ
เป็นทหาร ก็ต้องมีเงินเดือนอยู่แล้วและไม่ต้องกังวลเลย
อ๋อ
เงินเดือนของทหารนี่ มากด้วยไม่ใช่น้อยเลย
โอ้งั้นงั้นผมผมเป็นเลยแล้วกัน
ถ้าเป็นแล้วก็ มาใกล้ๆเราเทพประธานเพราะว่าเราจะมอบยศให้กับเจ้าทั้งสามคนตรงนี้เลย
ไปดิ
เจ้าเจ้าเจ้าฉันอยากได้ยศใหญ่ๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวจะไปขอเมียมานี่มายศมา
เฮ้ย ลงมา
จะมียศใหญ่จะไปขอเมียไง
คุย
อะไร
ไอ้บันคุย
ทำไม
ลงมา
จะลงทำไมเจ้าใช้ยศกูอ่ะ
มึงเจ้าผมมียศถามบรรดาศักดิ์มึงขึ้นไปทำไม
เจ้าเขาคนปะล่ะแกคนปะเนี่ย
มึงอย่าให้อย่ามึงอย่าให้กูโมโห
เป็นคนจริงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาก็คนไม่เป็นไร
ลงมา
เอาเอาเอายศมา
ไม่เป็นไรก็
ลงมา
สบายสบายเลยไม่เป็นไร
อะไรเนี่ยก็มึงเห็นแล้วกูจะเห็นเขา
ไม่ ไม่เป็นไร
ก็กูจะรู้ไหมล่ะ
มึงเห็น ก็มึงไม่ไม่ควรนะเอาตีลงไปเอาตีลงไป
แต่เจ้าเขาเรียกอ่ะ
ไม่เป็นไร
ยังยังยังจะล่อแม่ง
โอ้กูจะ
ใจเย็นใจเย็น
จะ
ใจเย็น
ทีไหมเนี่ยมึงเนี่ยฮะ
อะไรวะ แล้วเจ้าเขาก็คนเหมือนกันน่ะ
กูไม่สนหรอกข้าเจ้าเขาสูงสักกว่ามึงเห็นเขาไหมเนี่ย
กูก็รู้ไงเจ้าก็เอายศมาดิ
มึงไม่รู้ลายอะไรมึงไม่รู้อะไรไง
แกบอกมันทีแล้วแกบอกมันนี่ว่าเจ้าเป็นไงไม่เป็นไร
มึงเห็นเจ้าเป็นหัวหลักหัวต่อไง
แล้วมึงยังไง
มึงก็ลงไปนั่งข้างล่าง
ไม่ทำไมไม่เพื่อนนี่กูถีบเสย
ใจเย็นใจเย็น
กูจะเอายศเจ้ายศมาเร็ว
เห็นกันหน้าเราบ้าง
เถียงข้ามหัวไปข้ามหัว
เออ
เฮ้ย
ไม่มีสัมมาคารวะมึงลงไปเลยเดี๋ยวก็
จะเอายศก็เนี่ย
ลงไปอะลงไปไหนล่ะ
ลงไปก็ได้
ไม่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 นั่ง
ถ้าหากว่าขวางนะบอกได้
ต้องบอกมันไม่ใช่เข้ามาเป็นบ้านนอกคอกนา
ขอโทษฉันไม่รู้
อ๋อไม่เป็นไร
ฉันจะเอายศ
ต้องไปนั่งต่อนู่น
ก็นั่งข้างหลังพี่นี่
ไอ้บันอะไรน่ะ
ผ่านไปผ่านไป อ่ะไง
ตั้งใจนะ
ตั้งใจไง
จับต่อต่อกันเลย
จับต่อต่อกัน อีมานี้ สังฆทานอ่ะ อ่ะ
ไม่ได้ถวายสังฆทาน
ก็บอกให้จับต่อต่อกันก็ล่ะ
อ่ะสาธุพร้อมๆกันนะ
สาธุแหม
ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน จะขอมอบยศให้กับสมชายบัญชาและก็ คิมซาบั่นกวย
เธอประทานชื่อใหม่ให้น้องนะ
ที่เกาหลี
คิมซาบั่นควย
ชื่อมงคลชื่อมงคล
คิมซิมคิมซาอะไรเออ
อ่ะ เป็นทหารรักษาพระองค์นับตั้งแต่วันนี้ไปรับไหมจ๊ะ
ขอพระไทยฝ่าบาท
เราจะขอมอบงานสำคัญให้กับเจ้าทั้งสามคนได้ทำ นั่นคือการเดินทางเข้าสู่แผ่นดินเสรภูมินคร เพื่อไปเป็นองครักษ์ของเสด็จพี่เทพราชเพราะเราเชื่อว่าสักวันหนึ่งภัยอันตรายต้องมาใกล้ตัวเสด็จพี่เทพราชอย่างแน่นอน
เออ
ไม่ช้าก็เร็ว
ขอเดชะพระองค์ คือจะให้พวกเกล้ากระหม่อมไปทูลต่อพระองค์เทพราชว่าเป็นทหารของพระองค์เทพทาน แล้วเขาจะเชื่อเหรอว่าเราไม่มีหลักฐานกระหม่อมฉันก็ไม่เคยเข้ารั้วเข้าวังด้วย
อืม ก็จริงอยู่ ถ้าอย่างนั้นเราจะเขียนจดหมายกับเจ้าไปก็แล้วกันและเจ้านำจดหมายมาให้เสด็จพี่ท่านได้ทอดพระเนตร ก็น่าจะเชื่ออยู่แต่ว่ามี ใครมีกระดาษมาบ้างไหม
กระดาษ
อ๋อกระหม่อมไม่มีพี่พี่แกมีเปล่า
มีกระดาษเปล่าแก
กระดาษ
กระดาษไม่มี บอกพระองค์เลยไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีพะยะค่ะ
เดี๋ยวผม หากระดาษมาให้เราหน่อยได้ไหม
ได้
อะไร
ไปเกี่ยวอะไรกับเด็กเขาเล่า
เสียงดังทำไม
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่อยู่เดี๋ยวกูไปเล่นด้วยจริงนะ
บอกแล้วไปท้าเขา
อะไรอ่ะ
ทำไม พักกระดาษ
หากระดาษซะด้วย อ่ะเขียนเสร็จแล้ว
โอ้ย ทำไมเขียนไวจังอะพาบา
นั่นแหละเล่นเร็วๆ
ของพระเจ้าค่ะท่านก็หม่อมทูลลาเลยพี่
แล้วลูกจะได้รีบไปเล่นบ้าง
ทูลลาเลยพะยะค่ะไอ้
ฝากเสด็จพี่เทพราชด้วยนะเดินทางปลอดภัย
ไอ้ไอ้บอกนะ
ทูลลาพาบา ไอ้สมชายเก็บไว้ดีนะอย่าหาย
เออ ขอทวนชื่ออีกทีได้ไหม
คิมซาบันหวย
คิมซาบันควย
หรือไม่ก็คิมบันหวยก็ได้
คิมบัน คิมบันควย
ง่ายดี
ไปนะผมนะ อย่าลืมคิมบันควยนะ
เออ
โชคดีเพื่อน
โชคดีโชคดีโชคดี
คิมบัน
ดูแลตัวเองให้ดีนะหวย
ได้จ้ะไม่ต้องห่วงคิมบันควย
ชื่อยาวดีนะ
เฮ้ยผม
เอาเอาชื่อจะ
คิดถึงนะ
เออ
อย่าลืมคิมบันควยนะเพื่อน
เออ
ขวยผงเพื่อนกัน
เออ
คิดถึงมึง
โชคดีเพื่อนโชคดีเพื่อน
ตอนนี้เพื่อนเขาเป็นทหารแล้ว
เฮ้ยผม
แล้ว
ดูแลเจ้าให้ดีนะคนที่หลับจากที่นอนดูแลให้เขากินด้วย
ดูแลดีอยู่แล้ว
เออเจ้าเขาดีเจ้าคนดี
โชคดีนะ
เออ
โชคดีพวก
แล้วเรื่องที่ของ
แล้วผม
เฮ้ยผม
ไปเล่นนู่นเลยไป
เป็นห่วงเพื่อนอ่ะ
ไปเลยไม่ต้องห่วง
แม่ แม่กูคุยเรื่องหวยอีกแล้ว
มาตอนนี้เพื่อนในผงเนี่ยมียศกันหมดแล้วแล้วในผงก็อยากจะเป็นทหารเหมือนกันใช่ไหม
อยากเป็นพระเจ้าค่ะ
ถ้างั้นตั้งใจเดี๋ยวเรามอบยศให้
โอ้ได้สามยศเลยเจ้าค่ะ
ยศใหญ่เลย
อะไรนะ
ตั้งใจนะ
พันเอกพันโทพันตรี
เป็นนายพลเลย ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธานด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้โห
เจ็บทีเดียวไม่ได้หรอ
ไม่ได้แล้วเพราะมัน ไม่ดูเลยผมไม่
จะวางจะวางไหล
ลง นั่นอะไรอยู่เนี่ย
เจ็บไหม
สีทองใจเลย
ขอโทษนะขอโทษไหมคะ
สีทอง สีทองตาย สีทองสีทองตายแล้ว
เดี๋ยวมันเป็นไรไปเนี่ยผม
สีทองไหมเห็นสีทองไหม
สีทองอะไรอ่ะ
หมัดหมา สีทอง
หมัดหมาแล้วมาอยู่บนหัวในผงได้ไงอ่ะ
ไอ้ ก็อยู่กับหมาพระเจ้าค่ะเลี้ยงหมาตัวหนึ่ง
อ๋อ แล้ว
เออรักมันมากเลยพระเจ้าค่ะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนคู่ชีวิตกัน
อ๋ออยู่ด้วยกันมาตั้งนาน
อยู่ด้วยกันในการนอนก็นอนด้วยกัน
โอ้โห
กินเหลือก็ต้องให้มันกินด้วย
แล้วมีลูกมีเต้ากันแล้วหรือยัง
สี่ตัวอะไร
สี่ตัวเลยเหรอ
เป็นหมาตัวผู้
อ๋อหมาตัวผู้
สีทองตายแล้ว
ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจจริง
เราไปสู่สวงสวรรค์นะสีทอง
มันอยู่มาด้วยกันหลายปีเนาะ เอาใหม่นะ หมดหรือยังอะ
มีทุ่งเศรษฐีอีกตัว
ชื่อเพราะๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
ตั้งใจนะ ไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งเลย
อืมฮึ
ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน
จะผ่าหัวเลย
เจ็บไหล่
อ๋อเจ็บไหล่ ง้าง
ขอมอบยศให้กับนายผงเป็นมหาเล็กติดสอยห้อยตามเรานับตั้งแต่วันนี้ไป ได้ไหมคะ
ติดก็ให้ติดไปเลยไม่ต้องห้อยได้ไหม
ทำไมล่ะ
ก็พระองค์เนี่ยทรงเล่นวอลเลย์บ่อยแต่พระองค์กระโดดตรงนู้นกระโดดตรงนี้และกำลังชั้นห้อยอยู่เนี่ยไม่แขว่งตายเลยไง
อืมเข้าใจผิดแล้ว วันวันนี้เพิ่งไปเล่นมาด้วย นี่ จะบอกว่าเข้าใจผิด ปีกสอยห้อยตามในที่นี้หมายความว่าไม่ว่าเราจะเสด็จไปที่ใดที่ไหนก็จะมีนายผงตามไปทุกที่เลย
เจ้าค่ะ
อ่ะถ้างั้นเราขอปรึกษาอะไรด้วยหน่อยสิมันจะมีวิธีใดบ้างที่ทำให้เราเดินทาง เข้าสู่แผ่นดินดงวิสัยโดยปลอดภัย โดยที่ไม่มีคนมาตามฆ่านี่เป็นเสรภูมิแผ่นดินของเรายังมีโจรมาดักฆ่าเราเลยในผง
ก็ปลอมตัวสิพระเจ้าค่ะ
ปลอมตัวเหรอ
อ่า
จะปลอมตัวเป็นอะไรกันดี
ปลอมตัวให้ได้ผลประโยชน์นี่เราก็ปลอมเป็นขอทานซะ ไม่มีใครมายุ่ง
ปลอมเป็นขอทาน ปลอมเป็นขอทาน แล้วมันจะลำบากไหมมีผลดีมีอะไรดีหรือเปล่า
มีผลดีสิพระเจ้าค่ะได้ผลประโยชน์ตรงที่ว่าเราเป็นขอทานเนี่ยแล้วก็ขอทานไปเลยคนนู้นก็ให้บาทสองบาทบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทแล้วแต่เขาไปถึงอีกเมืองนึงเนี่ยก็ได้หลายหมื่นอยู่พระเจ้าค่ะ
ก็น่าสนใจเหมือนกันงั้นไปเดินทางกันเลย
เจ้าค่ะ
เราสองคนเดินทาง เดินทางมุ่งหน้า เข้าสู่เมืองพระเจ้าอา เดชอุดม
นี่ครับถึงเจ้าจะไปไหนมาไหนก็ต้องมีบทบาทครับ ชมการแสดงกันต่อครับ เจ้าอย่าลืมนะ ยามข้าพเจ้าเสด็จไปทางไหนเจ้าจะต้องติดตามเขาอยู่ตลอดพระพุทธเจ้าข้า เดี๋ยวเราจะปลอมตัว ไปยังเมืองพระเจ้าอาเดชอุดมหม่อมฉันไปด้วยพระพุทธเจ้าข้า แต่ ตอนนี้ขอให้หม่อมฉันได้เป็นเจ้า ก็ได้เรายินดี ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง